เซ็นเซอร์ทำไม
สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่กับผม DJ.CgCannonZ จาก AqualizeWall นะฮะทำไมวันนี้มันจะเปิดหน้าจะเพราะว่าวันนี้ผมได้รับ challenge 20 Fact About Me นะครับซึ่งเราต้องมาพูดคุยเกี่ยวกับ 20 อย่าง ความลับ 20 อย่างนะแต่จริงๆ 20 Fact มันแปลว่าธง 20 อย่างไม่ใช่อ๋อไม่ใช่มั้งคงไม่ใช่แล้วล่ะ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงสอบผม cast เกมไม่ได้นะพ่อไม่ให้ cast เกมแต่ให้ตัดต่อได้ ยิ้มเลยเรา แต่เราปิดมาอย่างเงี้ย เรื่องที่หนึ่งนะครับผมเป็นเรื่องที่จะบอกว่า เรื่องลับที่สุดเลยครับ ผมชื่อแคนครับ ยิ้มเลยเรา แล้วก็มีชื่อเล่น <laughs> ชื่อแทนนะฮะ โอเคครับผมเป็นคือจะเรียกยังไงก็ได้ แต่จะเรียกดีเจก็ได้นะ มันชื่อขึ้นต้นของเวลาแนะนำตัวนะ เรียกดีเจก็ได้นะครับผมแต่เพื่อนส่วนใหญ่จะบอกว่าแคนแคนแคนนะฮะ จะดีกว่านะครับผม แต่ก็ ดีเจก็ได้ แคนก็ได้ CG ก็ได้ จะเรียกอะไรก็ได้ แทนก็ได้ แล้วแต่นะฮะ เรื่องที่2นะครับผมคือผมเป็น caster มาทั้งหมด 3 ปีนะฮะตากล้องแม่งก็เล่นอย่างเดียวเลยเนาะ ผมเป็น caster ทั้งหมด 3 ปีด้วยกันนะครับผม3 ปีเลยเหรอมึงเนี่ยนานนะแต่กูไม่รู้จักมึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมใช่ครับ <laughs> ไม่ดังไงเข้าใจปะเพิ่งมาโอเคตอนนี้ เรื่องที่3นะครับผมอายุ 14 ครับ ปีนี้ขึ้น 15 บอกกันตรงนี้เลยว่าผมอายุ 14 ปีนี้ขึ้น 15 นะฮะ ซึ่งมันก็ยังไม่ถึงเดือนที่เราจะเป็น 15 เรื่องที่4นะฮะ เรื่องที่ 4 คือผมสูงทั้งหมด 170 73 นะ 72 73 นะครับผม แล้วก็น้ำหนักทั้งหมด 52 นะครับ ถึงผมจะดู เหมือนอ้วนมาละ แต่ถ้ายืนจริงๆอ่ะ แม่งกูไม่เหลือเหี้ยอะไรเลย กูนี่ไม่เหลืออะไรเลย ไว้ในท้องเลยเนี่ย เศร้า ครับเรื่องที่5นะครับผม คือผมเกมที่ผมไม่ชอบที่สุดคือ Terraria ฮะ ตากล้องมึงมีปัญหากูแล้วล่ะที่มึงชอบที่สุดเนี่ย เรื่องที่6ครับ อนิเมะที่ผมชอบก็คือ IS หรือไม่ก็ SAO นะครับผม ซึ่งตอนนี้แบบ บูม SAO กำลังบูม เริ่มบูมน้อยลงละ เพราะว่าตอนที่ผ่านมาเป็นเรื่องที่ โอ้ยเสียใจมากเลย ทำไมถึงทำ ถึงไอ GGO มันจบอย่างงี้ ผมแต่ IS นี่ก็จบไปแล้วนะ ยังดูไม่จบอ่ะ เรายังดูไม่จบอ่ะ ไม่รู้ทำไมนะ เรื่องที่7นะครับผม คือ <coughs> เพื่อนที่ผม รักที่สุดนะฮะ จริงๆคือเดมนะฮะ ที่เดมสเปลนะครับผมเป็นเพื่อนรักนะฮะ แล้วก็ถ้า caster รู้จักกันมากที่สุดคือ SuperTongle ครับ เรื่องที่8นะฮะ คนที่ผมเกลียดที่สุดใน caster คือ SuperTongle ครับ ยิ้มเลยเรา กูรักที่สุดไง กูก็เกลียดที่สุดไง เข้าใจป่ะ <laughs> ถ้ามึงดูอยู่ เข้าใจป่ะ โอเคครับ เรื่องที่9นะครับผม คือผมเมื่อก่อนมีคือผม คือเมื่อก่อนผมเป็นพวกเด็กเนิร์ดนะครับ ไม่เคยเล่นเกมมาก่อนนะ เอ้ย เคยป่าวะ เออ เคยวะ ยิ้มเลยเรา คือส่วนใหญ่จะเล่น Tales Runner เพราะว่าผมติดนะฮะ ที่10ครับผม คือผมชอบเกม Tales Runner มากที่สุดครับผม ในเมื่อก่อน <laughs> คือตอนนี้ชอบทอยวอลมากกว่าครับ เรื่องที่ 11 นะครับ คือผมไม่เก่งเกี่ยวกับโปรแกรมนะครับ ทั้งทุกอย่างเลยเกี่ยวกับคอมคือไม่เก่งเลย เศร้า คือผมใช้คอมไม่เป็นนะฮะ เป็นพวกใช้คอมไม่เป็นก็เล่นเกมตัดต่อได้ไงก็ยังงงอยู่นะครับผมนะ ก็จะว่ากากก็ได้นะ แล้วแต่ เศร้า อย่างที่ 12 ครับผมคือ ผมเป็นพวกเกลียด Minecraft มากๆนะเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อน ตอนนี้คือไม่ใช่ ตอนนี้คือชอบ คือเมื่อก่อนเกลียด Minecraft มากเกมอะไรก็ไม่รู้สี่เหลี่ยม ยิ้มเลยเรา แปลกฮะ ตอนที่ผมเจอ Minecraft แรกๆคืออะไรวะเกมสี่เหลี่ยม ใครจะไปคิดถึงเราว่าเกมสี่เหลี่ยมทั้งเกมอะขนาดดวงอาทิตย์ยังเป็นเหลี่ยมอะ ถ้ามีเกมกลมๆทั้งเกมมั่งก็ดีเนาะ อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง ถ้ามีก็ฝากบอกด้วยนะกัน จะไปลองเล่นดูนะครับ เรื่องที่ 13 ครับ ตอนนี้ผมรำคาญตากล้องมากเลยฮะ มันจะมาเล่นอะไรตรงนี้ตั้งหนาเนี่ย ฮะ อย่างที่ 14 ครับ ผมเต้นไม่ค่อยเป็น ยิ้มเลยเรา อย่างที่ 15 ครับผมคือ ผมเป็นพวกชอบอยู่เงียบๆมากกว่าอยู่กับคนหนังแบบสร้างสรรค์นะจริงบอกว่าผมคบกับคนเยอะแต่จริงๆผมเป็นพวกชอบอยู่นิ่งๆเงียบๆนะ ยิ้มเลยเรา อยู่โรงเรียนก็คุยอะตามปกติ แต่พออยู่บ้านจะเป็นพวกอยู่นิ่งๆเงียบๆมากกว่านะ อยากอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย
อยู่คนเดียวกับตอนเย็นๆและก็ไม่เห็นว่าจะต้องมีใครใครมาเคียง
เวลาตอนเช้ามาตื่นมาจะเป็นพวกอยู่ชอบอยู่อยากอยู่เงียบๆนะฮะ เรื่องที่ 16 ก็คือผมไม่ค่อยชอบวงเกาหลีเท่าไหร่นะฮะ คือ ก็ไม่ได้กระแทกใจผู้หญิงหลายๆคนนะที่ชอบ คือเรื่องที่ 17 นะครับ อยากจะบอกว่าเมื่อก่อนนะครับ คือ เมื่อก่อนผมเคยเกือบกินลูกแก้วไปแล้วด้วยนะครับผม กินไปแล้วแต่คายออกมาแล้ว ยิ้มเลยเรา เรื่องที่ 18 นะครับผมคือตอนนี้นะครับผมก็ ผมยังไม่ได้เงินเดือนจาก YouTube นะ <laughs> เพราะว่าผมกดรับเงินไม่เป็นนะครับผม ยิ้มเลยเรา เรื่องที่ 19 ครับ คือทำไมผมถึงมาทำคลิปสัมภาษณ์ได้ ก็ประมาณว่ามันเป็นแบบ ฟีลลิ่งที่ คือ SuperTongle นะครับ เป็นคนแนะนำให้ผมทำคลิปสัมภาษณ์นะ แล้วก็ให้สัมภาษณ์เขานะครับผม แต่สุดท้าย แต่ผมก็เลยคิดดูประมาณ 4-5 เดือนนะครับ ทำคลิปสัมภาษณ์ แต่สุดท้ายก็ไม่เคยสัมภาษณ์เขาสักทีครับ เรื่องที่ 10 ที่ผมจะบอกก็คือ ผมนะ เป็นผู้ชายแท้นะครับ เป็นผู้ชายแท้ ฟังครับดูปาก <laughs> โอเค ดูตา นะ ผมเป็นผู้ชายแท้นะครับ นะ ถึงมัสคอตจะเป็นผู้หญิงแต่เป็นผู้ชายนะครับผมอยากคิดอะไรแบบมาโพสในเฟซ ผู้หญิงใช่ไหมผมผู้ชายนะครับผมนะ แต่ จะ fan art เป็นผู้หญิงผู้ชายมาก็ได้นะครับ แต่บอกไว้ก่อนผมผู้ชายแท้นะฮะมัสคอตทำออกมาให้เป็นผู้ชายมากที่สุดนะฮะคนที่ทำคนแรกๆทำออกมานะไปไปมามันเริ่มมีหน้าอกได้ไงก็ยังงงอยู่นะฮะเพราะว่ามัสคอตจริงๆของมันคือตัวผู้หญิงใช่ไหมแต่ผมมันรูปร่างและนิสัยมันเหมือนผู้ชายนะผมเลยเอามาเป็นมัสคอตนะเพราะเดี๋ยวมันจะไปซ้ำกับมัสคอตผู้ชายคนอื่นที่มันเป็นผมสั้น นะ แล้วผมยาวนี่คือหายากมากแล้วก็วาดยากมากก็เลยเอาตัวนี้แหละดีสุดละแล้วผมก็ชอบเรื่องนี้มากด้วยนะครับผม ไม่ได้บอกไว้ในการ์ตูนที่ชอบสินะแต่ว่าอันนี้มันชอบน้อยกว่าพวกนั้นไงโอเคก็จบกันไปแล้วนะผมกับ 20 Facts About Me นะก็ผมจะขอท้าอีก4คนต่อไปนะฮะทำไมต้องท้า4คนไม่รู้ดิ เราท้ามากกว่าคนอื่นเลยหรือเปล่าเนี่ยขอ4คนแล้วกันนะ1เลยนะผมเพื่อน สุดเพื่อนซีของผมนะฮะ มันจะขึ้นตรงนี้ป่ะเนี่ยน่าจะขึ้นเนาะตรงไหนอะ ตรงนี้มั้ง นะสเปลซีโร่นะครับหรือเดมสเปลนะครับผม ซึ่งเขาเป็นเพื่อนซีก็เลยอยากให้เขามาทำ20 อย่างเกี่ยวกับเขานะครับผมน่าจะสนุกกันเลยทีเดียวนะครับคนที่2ฮะขอท้าตากล้องฮะแม่งรำคาญซิบหายเลยฮะดังนั้นก็เอามันมา สักทีนะฮะสักรอบหนึ่งนะครับผมอย่างที่3ครับเพื่อนรักและ เกียรตินะครับผม SuperTongle นะครับผม ทำด้วยนะอย่างที่4นะครับผม คือเป็นคนที่ผมให้ความนับถือเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับเพราะเขาอายุเท่ากับเรานะคือ KGRCh Channel นะฮะ KGR Channel ดิหรือ KillerJubu หรือ Gamer Killer หรือคลิกนะครับผมไม่รู้จะชื่อเยอะไปไหนนะผมอยากจะถามทุกคนนะครับผม ก็คือผมอยากถามว่าแฟนคนแรกคือใครครับผมไม่ได้ตอบเดี๋ยวผมตอบแฟนของผมก่อนนะของผมคือจำไม่ได้ครับขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับ ก็อย่าลืมไปดูคลิปของคนอื่นล่ะนะฮะขอบคุณครับ นะฮะ บายครับอย่าลืม subscribe และแชร์